ถ้าเทียบกับต้นปีอะค่ะ คือ AMC ตอนนั้นน่ะจะน่าสนใจมาก แต่ว่าถ้าณตอนนี้แต่ว่าความน่าสนใจมันยังมีอยู่นะ แต่ว่ามันจะน้อยลงจาก3ปัจจัย
อืม
แต่ว่าเท่าที่คุยมากับ JMT อะค่ะ Cash Collection ดูไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็
อืม
ในด้านของตัว พวกผลประกอบการหรืออะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ quarter 4 เป็นต้นไปอะตักว่าเขาจะกลับมา on track คือผลประกอบการจะเป็น new high กำไรน่าจะโตได้ค่อนข้างดี
ขออนุญาตด่วนจีไปดูมุมมองที่มีต่อหุ้นในกลุ่มบริหารสินทรัพย์ เขาบอกเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
NPL ต้องมีออกมาขายเยอะโอ้โหเป็นตลาดผู้ซื้อนะขายเยอะๆเนี่ยมาซื้อกันแล้วก็ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ก็มีบริษัทที่ก่อนหน้านี้ไม่เคย
ค่ะ ค่ะ
นะไม่เคยเข้ามาอยู่ในธุรกิจเนี้ยเข้ามากันให้เพียบเลยนู่นก็มี story จะเข้ามาซื้อหนี้
ค่ะ
<chuckles> บริษัทนี้ไม่เคยทำก็จะเข้ามาซื้อหนี้ดูเหมือนภาพก่อนหน้านี้เนี่ยนะธุรกิจบริหารสินทรัพย์เนี่ยมันดึงดูดจังเลยมันน่าสนใจจังเลยใครๆก็อยากจะเข้ามาใครๆก็อยากจะเข้ามาแบ่งเค้กชิ้นนี้นะครับคำถามคือว่า มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าดูจากราคาหุ้นก่อนหน้านี้ของบริษัทหลักๆในกลุ่มบริหารสินทรัพย์ที่ลงมาเยอะอะลงจนคนบ่นเลยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโทษนะครับ ลงมาอย่างกับเจ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็ได้ยินเสียงบ่นบ้างนะครับ
ค่ะ
คำถามคือมันมีอะไรเปลี่ยนไหมนะกับภาพที่เคยมองว่าดูดีก่อนหน้านี้กับภาวะณวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปไหมครับคุณตั๊กสำหรับธุรกิจซื้อหนี้ มาบริหารหรือว่าธุรกิจบริหารสินทรัพย์ครับ
ตอบสั้นๆก่อนบริษัทยังไม่เจ๊งนะคะ อันนี้คำตอบที่1คำตอบที่2มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคิดว่ามีในมุมของที่ตักวิเคราะห์ละกันถ้าเทียบกับต้นปีอะค่ะคือ AMC ตอนนั้นน่ะจะน่าสนใจมากแต่ว่าถ้าณตอนนี้แต่ว่าความน่าสนใจมันยังมีอยู่นะแต่ว่ามันจะน้อยลงจาก3ปัจจัย1คือพอเทรนด์ดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นนะคะคือต้นทุน
อืม
AMC ก็จะเหมือนบริษัทอื่นๆหรือเหมือน non-bank ที่เขาก็ต้องกู้มาเพื่อใช้ในการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ margin ของพอร์ตเขาเนี่ยมันจะบางลงเพราะว่าต้นทุน cost of fund ที่มันจะขึ้นอันนี้ประเด็นแรกส่วนข้อที่2ที่ทำให้ความน่าสนใจดูน้อยลงก็คือเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยแบงก์ชาติเขามีการออกมาเหมือนผ่อนปลนในเชิงที่แบงก์สามารถจัดตั้ง JV กับ AMC ได้เพื่อ บริหาร NPL ของบ้านเราภาพรวมให้มันดีขึ้นอะไรก็ตามทีนี้พอผ่านมา10เดือนแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ JV AMC ของบ้านเรามันมีแค่คนเดียวที่ทำคือ KBank กับตัว JMT
อา
ออกมาเป็น JK Asset Management ใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับแบงก์อื่นๆ หรือว่า AMC คนอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีการจัดตั้งขึ้นมา แล้วก็ในมุมตักคิดว่า ยังไม่ได้จัดตั้งในปีนี้น่าจะไม่ได้เห็นไอ้ตัว
อืม
JV แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ไอ้สิ่งที่แบบเราอาจจะเล่นกันในเชิงแบบเอ้ยเดี๋ยวจะมี JV AMC ออกมานะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีละตรงนั้น
อืม
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายในเรื่องของ supply ของ NPL อย่างที่เราคุยกันมาใน sector แบงก์เนี่ยแบงก์อยู่ในจุดที่ตอนนี้ control NPL ได้ค่อนข้างโอเค อยู่ประมาณหนึ่งการบริหารจัดการเขายังทำภายในเองได้ เพราะฉะนั้นความที่จะอยากขาย NPL ออกมาเนี่ยจะไม่ได้สูงเท่าไหร่ ก็จะมีการต่อรองราคากับ AMC หรือว่าอาจจะลองดูพอร์ตว่าบริหารจัดการเองก่อนไหม แล้วก็ถ้าไหนไม่ไหวจริงๆค่อยส่งออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าดูเทรนด์การขาย NPL เท่าที่ตักคุยกับ AMC มาหลายๆเจ้าอะค่ะ คือมันขายเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบโอ้โหเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเมื่อเทียบกับช่วงต้นปีที่เราอาจจะคาดหวังกันไว้
อืม
ก็ทำให้เป็น3ปัจจัยอะค่ะที่ ความน่าสนใจของ sector มันน้อยลงละกัน
ครับฝั่งที่รอจะซื้อ
ค่ะ
NPL ที่จะมีออกมาก็ดูเหมือนจะเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับคุณตั๊ก
ใช่ คือผู้เล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเข้ามาที่เป็นหน้าใหม่ๆดูเหมือนเยอะขึ้นละกันแต่ว่าถามว่าการแข่งขันเนี่ยตักว่ามันจะเขาเรียกอะไร
อืม อืม
on on off off อะเดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็ผ่อนอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าใครจะอยากประมูลได้นี่ก็ไหนคือการแข่งขันคิดว่าก็มีเข้ามามากขึ้นแต่ยังไม่ได้เป็นจุด concern มากนักสิ่งที่ตัก concern คือ supply NPL ที่แบงก์ปล่อยมากกว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนตอนที่คาดหวังในช่วงต้นปี
ครับ ความน่าสนใจยังมีแต่น้อยลงสรุปสั้นๆแบบนี้ได้ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับถ้า จำเป็น นะที่คุณตั๊กจะเลือกหุ้นในกลุ่มบริหารสินทรัพย์แค่เพียงบริษัทเดียวที่อยู่ในข่ายยังน่าซื้อนะ ยังพอมีไหมถ้าใช่เป็นใครครับคุณตั๊กครับ
JMT ค่ะ
สาเหตุเพราะ
JMT เนี่ยคือตักมองว่าเขาพอร์ตเขาตอนนี้ค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในด้านของปกติถ้าเป็นหุ้น AMC อะค่ะ เราจะดู ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวแปรอันนึงเรียกว่าอัตราการเก็บเงินสดหรือว่า cash collection ซึ่ง
อืม ครับ
ในช่วง quarter 3เนี่ยพอมันมีทั้งเงินเฟ้อมีน้ำท่วมก็ AMC บางเจ้าก็อาจจะมีผลกระทบบ้างในเชิงของการบริหารเรื่องของ cash collection แต่ว่าเท่าที่คุยมากับ JMT อะค่ะ cash collection ดูไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็
อืม
ในด้านของตัว พวกผลประกอบการหรืออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ quarter 4เป็นต้นไปอะตักว่าเขาจะกลับมา on track คือผลประกอบการจะเป็น new high กำไรน่าจะโตได้ค่อนข้างดีเราตั้งมองว่าการจัดการใน
อืม
ecosystem ของ JMT คือเขาอยู่ใต้ร่มเงาของ JMart ถูกไหมคะ เขาจะมี ecosystem ที่ค่อนข้างเยอะ อย่างด้าน
อืม
IT ก็อาจจะได้ support จาก JMart มา หรือว่าอย่างการบริหารจัดการด้านตัวปกติคือ AMC มันก็จะต้องมีการขายตัวสินทรัพย์ NPA อะไรอย่างเงี้ย ทางกลุ่ม J เขาก็จะมีตัว Jazz ที่สามารถ J Asset อะค่ะที่สามารถขายตรงนี้ให้ได้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นตักคิดว่าในด้านความเป็น
อืม
Unity ความเป็น Synergy ของการอยู่ภายใต้ร่มเงา JMart อะมันก็จะยังทำให้ในเชิงผลประกอบการของเขายังโอเคอยู่ ทีนี้ถ้าเป็นคำแนะนำเนี่ยคือตักว่ากำไร
อืม
quarter 3ของเขาอะค่ะอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากนัก มันน่าจะเป็นลักษณะของทรงตัว Q on Q มากกว่า เพราะว่าตัว cash collection อะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องบอกว่ามันโอเคนะไม่ได้มีประเด็นอะไร แต่ว่าเหมือนเขามีค่าใช้จ่ายในการใช้ในการติดตามทวงถามหนี้อะไรต่างๆที่เข้ามาเหมือนแบบใช้จ่ายตรงนี้ให้เยอะขึ้น เร่งกระบวนการทวงถามหนี้ให้เยอะขึ้น เพื่อที่ quarter หน้าๆเนี่ยไอตัว cash collection มันจะได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ OPEX ตรงนี้มันจะสูงทำให้กำไรอาจจะแค่ลักษณะของ
อืม
ประมาณ stable Q on Q ละกัน แล้วมันจะกลับมา
อืม
peak ได้ก็คือเป็น quarter 4 เพราะฉะนั้นถ้าคำแนะนำ
อืม
JMT เนี่ยตักคือซื้อแล้วก็เลือกตัวเดียวคือตัวนี้ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเวลาที่จะมาสะสม
ครับ
ตักว่าก็รอเป็นช่วงประมาณแบบงบ quarter 3ออกอย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่งงบน่าจะออกช่วงประมาณแบบปลาย week ที่2ของเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ครับประมาณสักกลางๆเดือนพฤศจิกายนรองบไตรมาส3
ใช่
JMT ออกมาก่อน นะแล้วถ้าเกิดว่าย่อมาให้ซื้อได้เนี่ยยิ่งดีเลยค่อยไปซื้อช่วงนั้นนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะ คุณตั๊กบอกไม่ลังเลเลยถ้าให้เลือกตัวเดียว <chuckles> แนะนำซื้อ
ค่ะ
JMT
ค่ะ
FSSIA โดยคุณตั๊กคุณรวิสรา สุวรรณอำไพแนะนำซื้อ JMT แค่ตัวเดียวในกลุ่มนี้แนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีหน้าของ JMT ไว้เท่าไหร่ครับคุณตั๊กครับ
เป้าเราอยู่ที่ 92 บาทนะคะ แต่ว่านิดนึงคือคำแนะนำของเราใน
อืม
sector จริงๆมันก็ยังมีซื้ออีกหลายตัว แต่ว่าถ้าเลือกตัวเดียวตักว่า JMT จะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุด
ครับ JMT นะครับจริงๆแนะนำซื้อหลายตัวแต่ให้เลือกตัวเดียวเลือก
ค่ะ ใช่
JMT นะครับซื้อครับเป้าพื้นฐานปลายปีหน้า92บาทสำหรับ
ใช่
JMT นะครับ โปรสมัคร 2 แต่ได้ 3 เป็นโปรส่งท้ายเดือน 10 สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้าไปชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง 11 หลักสูตรที่ผ่านมานะครับ 2 แต่ได้ 3 ครับพิเศษมากๆ สนใจก็สแกน QR Code ได้เลย หรือว่าทาง LINE ID เชิญนะครับ อย่าลืมพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ ชมย้อนหลังหลักสูตรของ Money Plus ออนไลน์หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นใน 11 หลักสูตรของเราก็เชิญนะครับ ถ้าสนใจก็สแกน QR Code ครับ สแกน QR Code อย่างเดียวเลยนะครับ สแกน QR Code นี้หรือติดต่อทาง LINE ID ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง 11 หลักสูตร เสื้อ Money Shirt หรือหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond แล้วท่านประสงค์จะสั่งผ่านรายการ Money Plus Special ของเรา ก็เชิญได้ผ่านทาง QR Code ที่เห็นนี้สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ